อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแด่ผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ อัลฮัมดุลิลลาห์นะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณ Kru Preeya กันอีกแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ ทุกคนสบายดีกันไหมเอ่ยนะคะ วันนี้นะคะคุณ Kru Preeya จะมาสอนเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาอ่านดุอาก่อนเรียนพร้อมๆกันก่อนเลยค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิซิดนีอิลมัน วัรซุกนีฟะฮ์มา อามีนนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนหะดีษพร้อมๆกันก่อนนะคะ หะดีษที่ 6 ความสะอาด อัตตอฮูรุชัตรุนอีมาน ความสะอาดเป็นครึ่งหนึ่งของความศรัทธา บันทึกโดยมุสลิม มาชาอัลลอฮ์นะคะ อัลฮัมดุลิลลาห์นะคะ หลายคนนะคะ สามารถท่องจำหะดีษที่ 6 กันได้คล่องแคล่วแล้วนะคะ แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอให้คุณครูแล้วด้วยนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ อินชาอัลลอฮ์นะคะ เราจะขึ้นหะดีษที่ 7 กันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนของวันนี้กันเลยค่ะ และบทที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะอยู่ในส่วนของวิชาฟิกฮ์นั่นเองนะคะ แล้วก็บทที่ 3 นะคะ เรื่องสุนัตและอาดาบหรือมารยาทในการทำน้ำละหมาดนั่นเองนะคะ ในบทที่ผ่านมานะคะ เราได้รู้จักสุนัตกันไปแล้วนะคะ สุนัตก็คือสิ่งที่ศาสนาให้กระทำโดยไม่บังคับนะคะ ก็คือคนที่กระทำเนี่ยจะได้รับผลบุญ ส่วนผู้ที่ละทิ้งก็จะไม่ได้รับโทษนะคะ นี่คือความหมายของสุนัตนะคะ แต่ในบทนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักสุนัตและอาดับ ในการทำน้ำละหมาดกันนะคะ และก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักคำหลักในบทเรียนกันก่อนเลยนะคะ คำหลักในบทเรียนนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่ากิบละนะคะ ตามครูนะคะ กิบละมาชาอัลลอฮ์ค่ะ มิสวาก มาชาอัลลอฮ์ค่ะ กลัวคอ มะซะ คิลาน ระยัด กาลิมะชะฮาดะห์ และซอลาวาตนะคะ ทั้งหมดนี้คือคำหลักที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ กิบละคืออะไร กิบละก็คือทิศทางนะคะ ที่เราละหมาดนั่นเอง เราละหมาดหันหน้าไปทางกิบละนะคะ มิสวากก็คือไม้ที่ใช้ในการถูฟันนั่นเองนะคะ กลั้วคอนะคะ กลั้วคอก็คือการอมน้ำเข้าไปในปากนะคะ แต่ว่า ไม่ได้กลืนเข้าไปนะคะ แล้วก็คายออกมานะคะ คือการกลั้วคอนะคะ ต่อไปมัสซะ มัสซะก็คือการเช็ดนั่นเองนะคะ คีลาน คีลานก็คือการสาง เดี๋ยวเราไปดูความหมายเพิ่มเติมในบทเรียนนะคะ ประหยัด ประหยัดก็คือการใช้แบบไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ กะลิมะชาดะห์นะคะกะลิมะชาดะห์ก็คือการกล่าวคำปฏิญาณตนนั่นเองมาชาอัลลอฮ์นะคะต่อไปคำสุดท้ายศอลาวาตนะคะศอลาวาตคือการขอพรนะคะการขอพรให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะคะทั้งหมดนี้คือคำหลักที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูความสำคัญของสุนัตและอาดับในการทำน้ำละหมาดกันก่อนนะคะ ข้อปฏิบัติบางอย่างในการทำน้ำละหมาดเป็นสุนัตหากไม่ทำสุนัตการทำน้ำละหมาดยังคงใช้ได้อยู่แต่ผลบุญได้ไม่สมบูรณ์อีกครั้งนะคะเขาบอกว่าข้อปฏิบัติบางอย่างในการทำน้ำละหมาดน่ะเป็นสุนัตนะคะก็คือหากเราไม่ทำสุนัตเนี่ยการกระทำของเราเนี่ย การทำน้ำละหมาดของเราเนี่ย ใช้ได้อยู่ไหมคะใช้ได้อยู่แต่ผลบุญที่ได้จะไม่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ มีหะดีษของท่านนบีได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดที่ทำน้ำละหมาดและเขาทำอย่างสมบูรณ์บาปของเขาจะหลุดร่วงจากร่างกายของเขาและแม้แต่บาปที่อยู่ใต้เล็บนิ้วมือของเขาก็ตามบันทึกโดยบุคอรีและมุสลิมมาชาอัลลอฮ์นะคะดังนั้นนะคะเราพยายามทำน้ำละหมาดของเราให้สมบูรณ์ถูกต้องนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะแต่ละขั้นตอนทำให้ถูกต้องนะคะเห็นไหมเขาบอกว่าใครที่ทำน้ำละหมาดอย่างสมบูรณ์ถูกต้องเนี่ยบาปเล็กๆนะคะของเขาเนี่ยจะหลุดร่วงจากร่างกายของเขาเลยนะคะ แม้กระทั่งบาปที่อยู่ใต้เล็บนิ้วมือนะคะที่เรามองไม่เห็นเนี่ยก็จะหลุดร่วงไปด้วยมาชาอัลลอฮ์ นะคะพยายามนะคะทุกคนอินชาอัลลอฮ์ สุนัตและอาดับในการทำน้ำละหมาดนะคะมีดังนี้นะคะเดี๋ยวเราดูทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่1ควรหันหน้าไปทางกิบละห์ในขณะที่ทำน้ำละหมาดกิบละห์ก็คือทิศทางที่เราละหมาดก็คือทางบัยตุลลอฮ์นั่นเองนะคะต่อไปข้อที่2นะคะกล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ข้อที่3อ่านดุอาก่อนทำน้ำละหมาดบิสมิลลาฮิวัลฮัมดุลิลลาห์ ต่อไปข้อที่4นะคะถูฟันด้วยไม้มิสวากและนี่ก็คือไม้มิสวากนั่นเองนะคะมีหลายคนรู้จักกันแล้วนะคะตอนป.2 ครูก็ได้เอาตัวอย่างให้นักเรียนดูแล้วด้วยนะคะนี่คือไม้มิสวากต่อไปข้อที่5นะคะล้างมือทั้งสองข้างจนถึงข้อมือก่อนเอาน้ำบ้วนปากนี่ข้อมือของเรานะคะหลังจากปลายนิ้วมือเลยจนถึงข้อมือนะคะ ต่อไปข้อที่6นะคะเอาน้ำบ้วนปากให้สะอาดมาชาอัลลอฮ์ต่อไปข้อที่7นะคะทำความสะอาด ลำคอก็คือการกลั้วคอนั่นเองนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้ถือศีลอด และข้อที่8นะคะสูดน้ำเข้าจมูกและสั่งน้ำออกจากจมูกนั่นเองนะคะเรา นะตอนป.2 ครูก็สาธิตให้ดูแล้วนะคะเราก็ได้แสดงวิธีการอาบน้ำละหมาดกันแล้วด้วยนะคะครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ ต่อไปข้อที่9นะคะข้อที่9มัสซะมัสซะก็คือการเช็ดนั่นเองเช็ดให้ทั่วศีรษะ นะคะเช็ดให้ทั่วศีรษะของเราเลยนะคะเป็นสุนัตนะคะแต่ฟัดดูนะคะฟัดดูก็คือเช็ด แค่บางส่วนของศีรษะเท่านั้นเองนะคะคือฟัดดูนะอันนี้เราพูดถึงสุนัตอยู่นะคะก็คือเช็ดให้ทั่วศีรษะ ต่อไปข้อที่10มัสซะอีกเช่นกันนะคะเช็ดเหมือนกันเช็ดตรงไหนคะเช็ดใบหูทั้งสองข้างทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ ต่อไป คีลานนะคะคีลานก็คือการสางนะคะสางคอที่หนาโดยวิธีการเสยขึ้นนะคะนี่นะคะมุสลิมเรานะคะส่วนใหญ่ก็จะไว้เครานะคะเดี๋ยวเราเรียกว่ายาวุตนั่นเองนะคะ ก็ต้องล้างด้วยต้องสางด้วยนะคะ ต่อไป ข้อที่12คีลานอีกเหมือนกันนะคะสางเหมือนกันสางไหนคะสางซอกนิ้วมือและซอกนิ้วเท้าของเรานั่นเองนะคะระหว่างซอกนิ้วเท้าแล้วก็นิ้วมือนะคะสางให้ทั่วนะคะให้น้ำถูกทั่วทุกส่วนเลยนะคะ ต่อไปข้อที่13นะคะให้เราล้างอวัยวะข้างขวาก่อนข้างซ้ายเสมอเลยนะคะมาชาอัลลอฮ์ค่ะ ต่อไปข้อที่14นะคะให้เราทำความสะอาด3ครั้งทั้งในส่วนที่เป็นฟัดดูและสุนัตทั้งหมดของการทำน้ำละหมาดเลยนะคะก็คือล้างทุกส่วนเลย3ครั้งนะคะ ต่อไปข้อที่15นะคะให้เรากระทำอย่างต่อเนื่องว่ามุวาลาตนะคะก็คือโดยไม่ขาดตอนเลยก็คือให้เราอาบน้ำละหมาดอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ว่าล้างมือเสร็จปุ๊บนะคะบ้วนปากบ้วนปากเสร็จไปเล่นสักพักก่อนนะคะค่อยมาล้างหน้าแบบนั้นไม่เอานะคะให้เรากระทำอย่างต่อเนื่องคืออาบน้ำละหมาดให้เสร็จทีเดียวเลยนะคะ ต่อไป ข้อที่16ล้างอวัยวะให้เกินขอบเขตของใบหน้ามือและเท้า มาชาอัลลอฮ์นะคะก็คือขอบเขตของใบหน้าจากไหนถึงไหนคะขอบเขตของใบหน้าก็คือจากไรผมติ่งหูแล้วก็ใต้คางนะคะให้เราล้างให้เกินไปเลย มือก็เหมือนกันล้างให้เกินข้อมือให้เกินแค่ข้อศอกมาเลยเท้าก็ล้างให้เกินให้ถึงตาตุ่มไปเลยนะคะให้เลยตาตุ่มไปเลย ต่อไปนะคะข้อที่17นะคะให้เราใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะไม่ฟุ่มเฟือยนะคะบางคนเปิดน้ำแรงมากเลยนะคะให้เราเปิดน้ำพอประมาณนะคะแล้วก็ ล้างทีละขั้นตอนนะคะ ใช้น้ำอย่างประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ ต่อไปข้อที่18นะคะ เราทำน้ำละหมาดด้วยตนเองไม่ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นในการทำน้ำละหมาดนอกจากกรณีจำเป็น นะคะทำน้ำละหมาดตัวเองนะคะแน่นอนทุกคนทำเองอยู่แล้วนะคะ แต่ในกรณีที่คนที่ไม่สบายไม่สามารถลุกขึ้นไปเดินได้นะคะไม่สามารถลุกขึ้นไปเอาน้ำละหมาดได้อันนี้นะคะก็มีความจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะคะ นะ ต่อไป ข้อที่ 19 นะคะข้อที่ 19 ก็คือ ใช้มือถูอวัยวะที่ล้างนะคะแน่นอนอยู่แล้วนะคะเราอาบน้ำละหมาดก็ต้องใช้มือในการถูอวัยวะ ทุกส่วนของร่างกายนะคะ ข้อที่ 20 หากจะกวักน้ำในภาชนะให้วางภาชนะนั้นทางด้านขวาเรารู้จักด้านขวาด้านซ้ายอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการจะอาบน้ำละหมาดในภาชนะในขันหรือว่าในกะละมังตรงไหนสักอย่างหนึ่งนะคะให้วางภาชนะนั้นไว้ทางด้านขวานะคะ ต่อไปข้อที่ 21 นะคะไม่พูดขณะทำวูดุนะคะยกเว้นเมื่อมีความจำเป็นจริงๆอาบน้ำละหมาดให้เสร็จก่อนนะคะแล้วก็ค่อยคุยค่อยพูดกับเพื่อนนะคะ ต่อไปข้อที่ 22 นะคะ เราปล่อยให้ส่วนที่ถูกน้ำละหมาดคงเปียกอยู่อย่างนั้นโดยไม่ต้องเช็ดนะคะให้แห้งและก็ปล่อยให้ระเหยและแห้งไปเองเลยนะคะนี่ก็คือสุนัตนะคะในข้อหนึ่งนะคะในการทำน้ำละหมาดนะคะก็คือ อาบน้ำละหมาดเสร็จนะคะไม่ต้องเช็ดหน้าก่อนปล่อยให้ระเหยแห้งไปเองเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 23 นะคะให้เราผินหน้าไปทางกิบละห์นะคะแล้วกล่าวกะลิมะชะฮาดะห์และอ่านดุอาหลังทำน้ำละหมาดดุอาหลังทำน้ำละหมาดจำกันไหมเอ่ย ดูอาหลังทำน้ำละหมาดนะคะนี่คุณออมแบบสั้นๆมาให้นะคะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมมะจอัลนีมินัตตะวาบีนวะจอัลนีมินัลมุตะฏอฮิรีนในหนังสือตัสฮีนก็มีอยู่นะคะในด้านหลังเลยเป็นดุอานะคะหลังจากทำน้ำละหมาดนะคะเดี๋ยวเราไปค่อยไปฝึกอ่านกันได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 24 นะคะกล่าวขอพรหรือว่าศอลาวาตให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะศอลาวาตให้ท่านนบีอัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลัมอะลาซัยยินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนนะคะอันนี้ เราก็ได้ผลบุญสุนัตไปแล้วนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะข้อที่ 25 นะคะหลังจากที่เราอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วนะคะเราก็ทำการละหมาดสุนัต2 รอกอัตนะคะภายหลังจากทำน้ำละหมาดนั่นเองสุนัตก่อนละหมาดนะคะแต่ละวักตู อัลฮัมดุลิลละห์นะคะวันนี้เราก็ได้เรียนรู้นะคะสุนัตแล้วก็ อาดาบก็คือมารยาทในการทำน้ำละหมาดกันไปแล้วนะคะทั้งหมดมี 25 ข้อด้วยกันนะคะนักเรียนสามารถกลับไปทบทวนนะคะในหนังสือหน้าที่ ในหนังสือนะคะในหน้าที่ 47 นะคะจนถึงหน้าที่ 48 ได้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ เพื่อทดสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ แบบฝึกหัดท้ายบทจะอยู่ในหน้าที่ 49 แล้วก็ 50 นะคะ มีทั้งหมด 3 ตอนด้วยกันนะคะ ตอนที่ 1 นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ อย่างเช่น ข้อที่ 1 ก็ถามว่าในขณะที่เราทำน้ำละหมาดเนี่ยนักเรียนควรหันหน้าไปทางใดนะคะคำตอบทั้งหมดอยู่ในคลิปวิดีโอหมดเลยนะคะ ตอนที่2นะคะให้เราเติมประโยคให้สมบูรณ์นะคะ เขาบอกว่าหากงดเว้นการทำสุนัตเนี่ยน้ำละหมาดของเราจะเป็นยังไงนะคะ แม้ว่าผลบุญ จุดๆนะคะหาคำตอบที่สมบูรณ์เติมลงไปให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ในหน้าที่ 50 นะคะอันนี้นะคะเรียนตอบคำถามพร้อมกับบอกเหตุผลประกอบมาด้วยนะคะ ข้อที่ 1 ก็ถามว่ายูซุฟเนี่ยทำน้ำละหมาดโดยไม่ได้ตั้งเจตนาเจตนาหรือว่าเนียตนั่นเองนะคะน้ำละหมาดของเขาเนี่ยจะใช้ได้หรือไม่เพราะเหตุใด นักเรียนต้องทบทวนบทที่ผ่านมาด้วยนะคะ ในเรื่องของฟัดดู ในการทำน้ำละหมาด แล้วก็สุนัตในการทำน้ำละหมาดนะคะนักเรียนพยายามเปรียบเทียบให้ถูกต้องนะคะว่าถ้าเราทิ้งฟัดดูเนี่ยน้ำละหมาดของเราใช้ได้ไหมหรือถ้าเราไม่ทำสุนัตเนี่ยน้ำละหมาดของเราใช้ได้หรือไม่นะคะเรียนพยายามทบทวนบทเรียนที่ผ่านมาด้วยนะคะ เรียนสามารถทำลงในหนังสือได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ เขียนชื่อนามสกุล แล้วก็ถ่ายรูปลงมาใส่อัลบั้มที่ครูสร้างไว้ได้เลยนะคะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ หากมีอะไรตรงไหนที่ผิดพลาดนะคะ คุณครูก็ขอมาอัพด้วยนะคะ เดี๋ยวเราอ่านดูอาก่อน หลังจากเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์